สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะสำหรับราศีหรือลัคนากรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับพวกเราเอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตเช็ค energy ก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร พลังงานในเดือนนี้ กราบขออภัยมากนะคะ เนื่องจากอาจารย์ติดปฏิบัติธรรมนะคะ ช่วงนี้อาจจะออกคลิปช้านิดนึงนะคะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูกัน มีไพ่แหวนนะคะ กับไพ่ แว่นขยายนะคะ ตรงนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของ commitment เรื่องของการตกลงปลงใจ ตัดสินใจแน่วแน่ การผูกสัมพันธ์ tie the knot นะคะ หรือว่าการแต่งงานก็ได้ มั่นหมายก็ได้ ตกลงคบ หรือตกลงย้ายบ้าน ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นอะไรที่เราเซ็นสัญญากัน หรือคุยกันรู้เรื่อง ตกลงเจรจาสำเร็จแบบนี้ก็ได้ เรื่องของหุ้นส่วน partner หรือมีเรื่องของคำมั่นสัญญา ให้คำมั่นหรือให้คำสัญญาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเรื่อง การดูให้ดีไตร่ตรองให้รอบคอบ เอกสารบางอย่างก่อนจะเซ็นเนี่ยอยากให้อ่านให้ดีก่อนนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการทบทวนพิจารณา ข้อตกลงบางอย่างจนมันสุดท้ายมันสรุปกันได้แบบนี้ก็ได้นะคะ คนที่รอเซ็นสัญญายินดีด้วยเดือนนี้ได้เซ็นแน่นะคะ ไม่มีบิดพลิ้ว ไม่มีผิดพลาด คู่สัญญาคุณดีนะอาจารย์ว่า แต่ว่าเขาอาจจะละเอียด เขาอาจจะเป็นคนแบบถี่ถ้วนนะคะ ก็ดีนะคะ ต่อไปก็ไม่ต้องมีปัญหากันหรอก ถ้าวันนี้คุยกันให้เคลียร์ซะตั้งแต่แรกนะคะ น่าจะเป็นอะไรที่ ถ้ามีคำเตือนก็น่าจะเป็นอะไรที่ต้องดูดีๆก่อนตัดสินใจเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะว่าข้อตกลงนี้อาจจะใช้เวลาผูกพันกันนานเลยทีเดียว อาจจะถ้าเป็นสัญญาเช่าก็แบบระยะยาว 10 ปี 20 ปีอย่างนี้เลยไหม หรือ 30 ปีอะเต็มที่เลยอะ อย่างนั้นนะคะ มาดูกันค่ะ ทราบดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนากรกฎนะคะ The Devil มาใบแรกเลยเกิดอะไรขึ้น บอกอาจารย์หน่อยนะคะ ช่วยบอกที โดนอะไรกันมาคะ ดูหนักหน่วงนะ อาจารย์ไม่อยู่แป๊บเดียวนะคะ เกิดอะไรกับพวกเรา บอกด่วน เม้นใต้คลิปด่วนเลย ใครแกล้ง ใครแกล้งราศีหรือลัคนากรกฎของอาจารย์ น่าสงสารที่สุด เนี่ย โดนหนักเลย นะคะ เหมือนโดนโกงโดนหลอกหรือโดนเอารัดเอาเปรียบมากอะจากคนที่แบบหลอกใช้ หาประโยชน์คนไม่ดีนะคะ คนนี้ไม่ดีมากๆ อย่าไปยุ่งกับเขา คืออาจารย์รู้สึกว่ามีเรื่องของการผิดใจกันหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นลักษณะรักซ้อนรักสามเศร้าระวังพวกตัวที่มีเจ้าของแล้วแบบนั้นนะอย่าไปยุ่งนะคะ ก็ดูแล้วเราต้องเอาตัวเราให้รอดนะ หรือตอนนี้ถ้าเรามีเจ้าของอยู่แล้วก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เพราะว่ามันจะมีปัญหาตามมาได้อย่างแน่นอน อาจจะมีการโป๊ะแตกด้วยนะคะเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หรือข่าวรั่วไหลเกี่ยวกับความลับบางอย่างก็ได้นะคะ ตรงนี้มีความลับ มีเรื่องของความลับเกี่ยวข้องอยู่ไม่รู้ใครปิดบังใครหรืออะไร แต่อาจารย์รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องใครปิดบังใคร หรืออาจจะเป็นความลับที่ปรากฏให้เรารู้ความจริงเพื่อช่วยให้เราตัดสินใจเอาตัวเราออกมาจากสถานการณ์ที่ไม่ดีแบบนี้ก็ได้นะคะคือตรงนี้เราต้องดูให้ดีแสดงว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่เตือนเราแล้ว ว่าให้เราระวังให้เราดูดีๆ ให้เราดูตาม้าตาเรือนะคะ อาจารย์จะไม่โลกสวยนะ ไม่อวยนะคะ เพราะว่าอาจารย์จะพูดอย่างที่อาจารย์เห็นเลย The Moon เห็นป่ะมีแต่ไพ่ Secret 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 นะ เรื่องของความลับเยอะแยะมากมาย แล้วก็เรื่องของการแก้วการชิ่งหนีการเดินออกนะคะ คือไม่อยากข้องเกี่ยวอีกต่อไป อาจจะประกาศเลยว่าเราหย่าแล้วเราเลิกแล้วกับใครบางคนที่สร้างปัญหาหาหนี้สินหรือหาเรื่องราวมาให้เรา หรือลูกน้องลูกจ้างบริวารหรือใครที่เป็นหุ้นส่วน partner กับเรามาก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้ ว่าไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไป ดูแล้วมีเรื่องของการได้เงินหรือกองทุนหรือต้นทุนบางอย่างที่ดีมากๆ อาจจะเป็นเงินทุนไปเรียนต่อ หรือว่าเงินทุนทำธุรกิจ หรือเป็นเงินก้อน ที่มีการสั่งจ่ายมาให้ เรารู้สึกว่าเราผิดหวังล้มเหลว หรือเรารู้สึกไม่พึงพอใจ แต่ว่าตรงนี้มันมีข่าวดีการเริ่มต้นใหม่ ถ้าประตูบานหนึ่งปิด มันจะมีบานอื่นที่เปิดออกให้เรานะคะ ไม่ต้องกลัว ตอนนี้เราต้องกลับมามั่นใจในตัวเองและเดินหน้าต่อ เราเป็นคนที่จะได้รับชัยชนะความสำเร็จ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในต่างประเทศเกี่ยวข้องกับต่างแดน หรือว่าบริษัทข้ามชาติต่างประเทศบริษัทที่เขาเป็น global company หรืองานที่ดีลระหว่างประเทศนะคะ อย่างพวกค้าขายโลจิสติกหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการซื้อขายแลกเปลี่ยน คือคนที่ทำงานในสายการแพทย์นะคะ หรือ สาย cosmetics นะสายเกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าในช่วงนี้ก็ จะเป็นช่วงตักตวงกอบโกยนะคะที่จะได้เงินเยอะมากเลยหรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าได้ลงทุนก้อนใหญ่เลยนะคะเพื่อทำร้านทำคลินิกหรือทำเป็นโรงพยาบาลไปเลยแบบนั้นก็ได้คือตรงนี้มีเกณฑ์ลุ้นมากเลยว่าหลายคนเนี่ยจะได้ออกมาเปิดของตัวเองหรือเป็นอิสระแล้วอ่ะ สปาด้วยนะคะงานสปางานนวด massage นะคะ เพื่อสุขภาพคลายเส้นอะไรก็แล้วแต่เลยแต่ว่า ดูแลผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติออร์แกนิกเนี่ย จะเป็นอะไรที่ มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบรับดีเสียงตอบรับที่ดีนะคะเอาละทีนี้มาดูไพ่นางฟ้ากัน เริ่มต้นใหม่สดใสกว่าเดิมแน่นอนถ้าใครที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันขมุกขมัวนะคะแบกภาระเยอะมากหลายคนที่ตอนนี้รู้สึกว่า อะไรๆก็เราอะไรๆก็เราตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ว่าเราจะ เขาเรียกว่าหาเงินคล่องมากขึ้นหรือมีทางทำกินใหม่ๆบริษัทใหม่องค์กรใหม่ก็ได้ที่เขาให้เรามากกว่าเดิมนะคะอาจจะมีคนมาซื้อตัวเราไปทำก็ได้ไปบริหารไปจัดการให้เขาหรือไปเริ่มต้นเลยอะบุกเบิกแบบนั้นอะ ข่าวดีมากนะคะทีนี้เรามีความสำเร็จเยอะแล้วในชีวิตตรงนี้เราต้องให้เครดิตตัวเองแล้วหลังจากนี้เราจะไปไหนต่อจะเอายังไงต่อมันเหมือนเรามาถึงทางแยกหลายคนก็กำลังจะต้องตัดสินใจ นะคะ ตรงนี้น่าจะมีเรื่องที่เราเอาใจเราออกมาหรือรู้สึกผิดหวังกับบางอย่างมากแล้วไม่อยากไปต่อกับเขาอยากเปลี่ยนนะคะอยากเปลี่ยนอยากหัน ทิศทาง ชีวิตเราอะไปทิศทางใหม่ๆ แล้วเรารู้สึกว่าอาจจะโดนกลั่นแกล้งหรือโดนกดดันมากเลยนะคะมีคนที่ไม่ชอบเราคนที่ใช้แต่อารมณ์หรือคนที่พูดจาไม่มีเหตุผลมีเจ้ากรรมนายเวรน่าจะโดนกดดันมา หรือโดนหักหลังมา betrayal นะคะ รู้สึกผิดหวังมากเลยอะอาจจะเป็นการเลิกราหรือเป็นการปิดกิจการหรือเป็นการ ย้ายบ้านหนีใครบางคนเพื่อนบ้านที่เป็นพิษนะคะ จอดรถ ขวางเต็มไปหมดปิดหน้าบ้านเราหรือว่าทำให้เราได้รับความเดือดร้อน จะรู้สึกว่ามีการทะเลาะกันด้วยเนี่ยบางคนคือไพ่มันดูแรงนะเดือนนี้คือมีเกณฑ์ทะเลาะหรือมีเกณฑ์ มีปัญหากับคนได้เพราะฉะนั้นใจเย็นนะคะใจร่มๆนะคะใจร่มๆหลายคนย้ายหนีอ่ะออกมาดีกว่าหรือว่าไปเช่าอยู่ที่อื่นไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะไรแบบนี้คือคิดว่าน่าจะมีประเด็นอะไรกับทาง ทาง ข้างเคียงหรือนิติหรือว่าหมู่บ้านหรืออะไรที่ว่าเราอยู่คอนโดก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยน่าจะมีเรื่องที่มันเป็นข่าวดีการเงินเข้ามาด้วยในเดือนนี้ก็จะมี การเจริญงอกงามในชีวิตเรานะ ก็ไปทำนะคะ ในสิ่งที่เราอยากจะทำสิ่งที่เราคาดหวังตั้งเป้าเอาไว้นะคะ สร้างสิ่งใหม่ เขาอยากให้เราเริ่มต้นในสิ่งที่เรามีความฝัน มีแรงปรารถนาและสัญชาตญาณเราดีมาก เราต้องเชื่อเซนส์เรา อันนี้ก็คือตัวเรานะคะ คือมันเหมือนกับสัญชาตญาณเรา screaming มากๆ พยายามจะกรีดร้องบอกกับเราว่า เฮ้ เธอฟังฉันนะคะ เหมือนกับเขาอยากให้เราทำ บางคนที่เราหยุดคุยไปก่อนหน้านี้มีโอกาส return แต่กลับมาแบบไหนไม่รู้นะ อาจจะดีอาจจะไม่ดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ toxic นะคะ เราเจอคน toxic เป็นคนในครอบครัวหรือคนรักหรือคนในที่ทำงานก็ได้ แต่อาจารย์ว่ามีคนอื่นที่เขาจะดูแลเราได้ดีกว่านี้ ไม่ต้องเสียเวลาดีกว่า ถ้าเกิดว่า เขาไม่เห็นคุณค่าของตัวเราในแบบที่คนอื่นหรือในแบบที่ตัวเราเห็นนะคะ elegance เราเป็นคนที่มีคุณค่าหรือดู เขาเรียกว่าสง่างามอะเราสมควรได้รับ treatment นะคะ หรือการปฏิบัติที่ดีๆ แต่เขาไม่ให้เกียรตินะคะ เขาไม่ดูแลเราก็ไม่ต้องไปสนใจ toxic มากเลยบางทีเขาจะนึกถึงตัวเขามาก่อน หรือว่าเห็นตัวเองเป็นจุดเด่นของสังคม เป็นคนที่อยู่ตรงกลางของจักรวาลโลกใบนี้ ทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเขา โอ้อยู่ให้ห่างเขาไว้นะคะ เว้นระยะด่วนมาก คือตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะจองเวรจองกรรมกับเรา จนเรารู้สึกว่าเราอึดอัดนะ suffocated หายใจลำบากหรือเหนื่อยกับการอยู่ ถ้าความสัมพันธ์มันเหนื่อยก็ไม่น่าไปต่อค่ะ เพราะว่า ดูแล้วมันมีอะไรที่ดีกว่ามีโอกาสใหม่ๆข้างหน้าเรานะคะ เอาล่ะ ทีนี้ คนโสดว่าไงบ้าง คนโสดเนี่ยจะได้คนที่เขายุติธรรมกับเราแฟร์กับเราและพอๆกันในเรื่องปริมาณ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ที่จะเข้ามาคือคนที่คุยรู้เรื่องมีเหตุมีผลน่ะ หรืออาจจะเป็นคนราศีตุลอาจารย์เห็นคนราศีตุล ราศีมังกร ราศีพฤษภราศีกันย์ ราศีมีน และกรกฎเหมือนเราและพิจิกนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ว่าเราเองก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เรา being assertive คือปกป้องสิทธิ์ ของเราอะไม่ให้คนอื่นมาละเมิดมาเอาเปรียบที่ผ่านมาเราโดนมาเยอะ ตอนนี้เราออกเลยค่ะออกถาวรเลย กับคนที่ไม่ดีต่อใจ เพราะเรารู้สึกว่า เราไม่อยากกลับไปสาละวนกับวัฏจักรเดิมๆ เพราะเรารู้สึกที่ผ่านมา เขามา ขอโอกาสนะ มีคนจะเข้ามาขอโทษขอโอกาสนะคะ เป็น major apology ด้วย ขอโทษครั้งใหญ่เลย แต่เขาบอกว่าให้เราดูให้ดี คือถ้า ครั้งนี้มันจะจบลงด้วย commitment จริงจัง serious แต่งงาน หรือ มันจะจบลงด้วยการเลิกราอันนี้แนะนำว่าดูส่วนตัวดีกว่าแต่เท่าที่อาจารย์บอกอาจารย์รู้สึกว่า ตรงนี้มันมีใครบางคนที่เรายุติการพูดคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วทำท่าว่าอยากจะ return นะคะแต่ในขณะเดียวกันทางคู่ขนานเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆที่เขาดีต่อใจเรารักมั่นคงเนี่ยอยากจะเข้ามาเหมือนกันอันนี้ต้องดูให้ดีตัดสินใจให้รอบคอบนะคะโอเคค่ะประมาณนี้ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ID ไลน์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่อยากจะ ดูดวงแบบรายปีนะคะขออนุญาตแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าตอนนี้เปิดรับจองแล้วตั้งแต่วันที่1กันยายนปี67นะคะจะเปิดรับจองดวงรายปีของปีพุทธศักราช 2568 แล้วนะคะเราจะดูเป็นภาพรวมนะคะงานเงินความรักสุขภาพครอบครัวนะคะก็ดูทั้งโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะแล้วก็ไพ่ Tarot นะคะไพ่ชุดหลักแล้วก็มีไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle ด้วยนะคะก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะสำหรับแพ็กเกจดวงรายปีอยากให้ดูเป็นข้อมูลที่เราทราบไว้ก่อนนะคะและเราจะได้มีเวลาเตรียมตัวเวลาที่เกิดอะไรขึ้นในแต่ละช่วงของปีเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะคะอาจารย์จะไม่ได้อ่านไล่ทีละเดือนแบบนั้นนะคะอาจารย์จะอ่าน ดึงเฉพาะช่วงไฮไลท์ที่สำคัญนะคะว่าช่วงไหนเนี่ยควรที่จะตักตวงหรือกอบโกยอะไรและช่วงไหนควรที่จะระมัดระวังอะไรนะคะก็จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปอย่างน่าเสียดายนะก็จะได้เข้าใจด้วยว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรพอถึงเวลาจะได้ไม่งงเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆคนเลยที่รู้สึกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีปัญหาหรือเหนื่อยล้านะคะอย่างน้อยเนี่ยถ้ามีแนวทางที่ดีก็จะช่วยได้หวังว่าอย่างนั้นนะคะและใครที่สนใจนะคะดูแบบสร้อยข้อมือนะคะสอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะคะกับ LINE ID เดียวกันเลยเนาะก็อย่าลืมนะคะไปกดไลค์กดแชร์ เพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยนะคะเพจเปิดใหม่นะคะชื่อ Virada AngelBless นะคะหรือลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็อาจารย์จะโพสต์ตลอดนะคะว่าที่ไหนที่น่าไปมูนะคะสายมูอย่าพลาดนะเพราะว่าเราจะ ให้พิกัดนะคะว่าควรจะไปไหว้กราบไหว้บูชาอะไรหรือถ้าใครที่ไม่สะดวกไปอยู่ไกลนะคะก็สามารถที่จะ ดูในโพสต์นะคะ แล้วก็มีบทสวดมีอะไรก็สวดตามได้ หรือจะเซฟเป็นวอลเปเปอร์เก็บไว้ก็ได้ รูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็ย่อมดีอยู่แล้วนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ ให้กับโทรศัพท์ให้กับชีวิตเราด้วย ทีนี้เนี่ย ถ้าใครที่จะปรึกษาอาจารย์ในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถ นะคะ ชื่อมงคล ชื่อธุรกิจนะคะ หรือฤกษ์มงคลนะลายเซ็นนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะ จากที่ LINE ID เดียวกันนี้ด้านล่างคลิปนี้ละค่ะนะคะ ก็ศาสตร์ตัวเลขนั้นสำคัญชะไหนสำคัญมาก อิทธิพลของตัวเลขเนี่ยมีผลกับชีวิตของเจ้าชะตานะคะ แล้วก็เรื่องของฤกษ์งามยามดีก็สำคัญเช่นเดียวกัน จะทำอะไรควรที่จะทำให้ถูกเวลานะคะทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกาละใช่ไหมที่เคยได้ยินคำว่ากาลเทศะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกาละนะคะ เรื่องของเวลานั่นเองสำคัญมากๆค่ะ แล้วก็เรื่องของตัวเลขเนี่ยมีอิทธิพลกับชีวิตนะจะดีจะยังไงก็ตัวเลขก็ช่วยนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่า เหมือนกับ ติดขัดไม่หายสักทีอันนี้อาจจะต้องมาดูก่อนนะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะดูที่ดูดวงก่อนก็ได้ แล้วถ้าเกิดเราทราบแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขอะไรเนี่ยก็มาปรึกษากันได้นะคะ ก็ดูแล้วเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยว่าใครที่อยากจะซื้อทรัพย์หรือว่าบ้านหรือ เลขที่อะไรเนี่ย คือเอามาปรึกษากันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยที่ตอนนี้เหนื่อยใจเหนื่อยกายหรือว่ารู้สึกป่วยไม่สบายต่างๆก็ขอให้หายเป็นปลิดทิ้งขอให้ชีวิตดีขึ้นกันทั่วหน้านะคะและถ้าเครียดหรือนอนไม่หลับเนี่ยแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธินะคะลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะเพื่อฝึกจิตนะคะใช้พลังเนรมิตให้เกิดประโยชน์ในการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการในระหว่างที่นอนหลับนะคะพยายามคิดแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งที่ชอบฟังเลือกฟังเลือกดูเลือกรับสารอะไรก็เลือกสิ่งดีๆและคลิปอาจารย์เนี่ยแนะนำให้ฟังหลายๆรอบเลยเพราะว่า message เนี่ยอาจารย์รับ channeling หรือสื่อมาอย่างเงี้ยอาจจะกระจัดกระจายนะคะแนะนำว่าฟังหลายๆครั้งเพื่อที่เราจะได้เก็บตกไม่มีพลาดจุดไหนที่สำคัญนะคะและพลังงานบวกที่อยู่ในคลิป อัดแน่นมากค่ะก็อยากให้รับพลังงานดีๆชีวิตเราก็จะได้ดีๆนะคะมีแต่พลังงานดีๆอยู่ เนาะเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆกันนะคะทีนี้เนี่ย ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปเวลาออกมาใหม่ๆนะคะ และกดไลค์กดแชร์คลิปให้คนอื่นที่คิดว่าเราแชร์ไปแล้วมีประโยชน์นะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยสำคัญมากเลย ดูกี่ครั้งก็เข้ามาคอมเมนต์กี่ครั้งก็ได้ค่ะนะอาจารย์อ่านหมดนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบนะ แต่ว่าอาจารย์ชอบอ่านเมนต์พวกเราอย่าลืมคอมเมนต์มาให้รู้ด้วยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างและอยากได้อะไรเขียนลงไปแต่ไม่ต้องระบุชื่อเบอร์โทรหรืออะไรที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่ต้องระบุเลยค่ะ ก็ขอให้ ทุกคนเนี่ยที่ติดตามดูคลิปอาจารย์นะคะ ไม่ว่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าดูมานานแล้วอ่ะ ก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าเลย แล้วก็ร่ำรวยมากๆ ชีวิตมั่นคงนะคะ สุขสันต์นะคะ ทุกเมื่อเชื่อวัน แล้วก็ขอให้สุขภาพดี แข็งแรง แคล้วคลาด ปลอดภัย ไม่มีโรค ไม่มีภัย ใครป่วยก็ขอให้หายนะคะ ขอให้อาการดีทุเลาหรือหายขาดไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังในเรื่องคู่ครองความรักได้แฟนดี คนรักที่ดูแลเราดีมากๆ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ